สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องจิ้งจอกสีเทานะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันกับ Minecraft Modpack Direwolf20 กันต่อนะฮะ ในครั้งที่แล้วเนี่ยหมาแนะนำถึงเจ้า Drawer ที่เหมาะกับการเก็บพวกของจำนวนมากๆ พวกหินหลักหมื่นหลักหลายหมื่นอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะรอบนี้เนี่ยเดี๋ยวหมาจะมาแนะนำเจ้า mod Refine Storage ให้ละกัน เพราะว่าเจ้า mod ตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้การเก็บหีบจำนวนมหาศาลเป็นปราสาทของเราเนี่ยเหลืออยู่แค่กล่องใบเดียวได้จริงๆต้องใช้กล่อง3ใบนะฮะ แต่ว่านั่นแหละ คือความเทพของมัน เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเจ้า mod ตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง แล้วมันเป็น mod ที่หมาชอบมากหมาชอบมาก หลังจากที่ใช้มันเป็นเนี่ยหมาไม่เคยหนีมันอีกเลย <laughs> ช่วยด้วย <laughs> หนีมันไม่ได้ นะฮะไอ้เจ้า Crafting Grid เนี่ย ไม่ใช่ไอ้เจ้า Refine Storage เนี่ยเป็น mod ที่อยู่ค่อนข้างกลางเกม เพราะว่ามันต้องใช้ไอ้นี่นะฮะ มันต้องใช้ของที่หายากในระดับหนึ่ง นั่นคือมันต้องใช้ Nether Quartz จำนวนพอสมควรเลย ยิ่งถ้าเราจะทำ 64K นี่ใช้ทีหลายร้อย บอกได้เลยฮะ ใช้เยอะ แล้วเราต้องใช้ของจากพวก slime ใช้พวก string อะไรพวกนี้ด้วย แล้วก็หนักสุดเลยคือ น่าจะเป็นเพชรเนี่ยแหละ นะฮะ แล้วก็มี redstone อีกมากมาย เพราะงั้นมันจะเป็นของที่ออกไปทางช่วงกลางเกมแล้วในระดับหนึ่ง เพราะงั้นหมาเลยแนะนำไอ้นี่นะฮะ พวก แร่คูณ2แร่คูณ3ระบบอะไรอย่างอื่นก่อน แล้วค่อยมาทำไอ้เจ้านี่ มันจะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างลงตัวกว่า ก็นะฮะ grid เนี่ย โอเค เรามาดูฟีเจอร์ของมันก่อนละกันนะฮะ ฟีเจอร์ของ grid เนี่ยฮะ มันคือการเก็บไอเทมในรูปแบบของดิจิตอล เพราะงั้นของทั้งหมดเนี่ยมันจะถูกเรียงกองกองรวมกันอยู่ในช่องช่องเดียว เหมือนกับว่าเรากำลังดูข้อมูลใน Hard disk ในพวกคอมของเราเนี่ยฮะ โดยมันจะแบ่งของเป็น CPU เอ้ยไม่ใช่ ปลั๊กไฟคือ controller Crafting Grid คือหน้าจอคีย์บอร์ดอะไรพวกนี้ของเรา แล้วก็ Hard disk กับเคส CPU ที่ใช้เก็บข้อมูล แล้วเราก็สามารถเอามาทำงานตรงนี้ได้ เราก็สามารถดึงข้อมูลออกมาได้ เนี่ยฮะจะเห็นได้ว่าถ้าสมมติว่าเราเก็บของตามปกติในหีบเนี่ยมันจะเรียงกันแบบนี้รกๆใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเราใส่ใน crafting เราใส่ใน Refine Storage เนี่ยมันจะเรียงของเป็นชิ้นเดียว แล้วเราจะอยากจะ search อยากจะจัดตำแหน่งอะไรยังไงก็ได้ฮะ บอกได้เลยเป็นอะไรที่ ค่อนข้างสะดวกมากๆ แล้วเวลาเราจะ craft ของเนี่ยเราก็ craft อย่างนี้ได้เลยนะ เนี่ยเราก็ craft แบบนี้ได้เลยแล้วแบบถ้าเรากดปิดไปมันก็ยังอยู่นะ แล้วเรา craft เสร็จปุ๊บมันก็ดึงของออกมาใหม่ให้ด้วย เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสะดวกมากๆ มาแนะนำมาแนะนำมาก มาแนะนำมาก อ่ะเรามาดูวิธีการ craft มันดีกว่านะฮะ ก่อนเรามาที่วิธีการ craft แล้วค่อยไปวิธีการติดตั้งแล้วกัน วิธีการ craft ก็นะฮะ มันจะใช้พวกไอ้นี่ processor silicon แล้วก็ enriched iron อะไรพวกนี้นะฮะ enriched iron ก็ต้องใช้ nether quartz เนี่ยมาถึงก็เล่นกับ nether quartz แล้ว silicon เอา nether quartz ไปเผา โอ้ตายแล้ว และ processor เอา processor ดิบไปเผาให้มันพอง processor ดิบจะใช้ซิลิคอน redstone แร่ แยกเป็น iron gold แล้วก็ diamond นะฮะสามแบบ มันจะเป็น basic improve แล้วก็ advanced ก็ตามสีมาเลยฮะ ตามสีมาเลย แล้วก็ใช้ binding binding หาได้จากอันนี้นะฮะ slime ใช้ slime ball ผสมกับ string string ไม่ต้องตีแมงมุมก็ได้นะฮะ เอา industrial hemp fiber เนี่ย ได้จากการเอาเจ้า hemp fiber seed hemp fiber seed มันจะได้จากการไอ้นี้นะฮะ มันจะได้จากการที่เราไปไอ้นี่ฮะไล่ตัดหญ้า ไล่ตัดหญ้าจะมีโอกาสได้มา แล้วก็ไปปลูก แล้วเราจะได้นี่ฮะ จะได้ต้นออกมาสูงๆ เวลาเรา เก็บเกี่ยวต้นนั้นนะเราจะได้นี่มานะฮะ hemp fiber ก็ใช้ 3 อัน เอามารวมไปในนี่ Hemp fiber เนี่ย เอา 3 อันมารวมเป็น string ได้ก็ ทำให้เราไม่ต้องไปเสียเวลาล่าแมงมุมเยอะ ส่วน slime slime เราจะสามารถหาได้จากไอ้นี้นะฮะ พวกเกาะลอยฟ้าหรือเกาะลอยน้ำเนี่ยฮะ มันจะเป็นเกาะลักษณะกลมๆเล็ก ๆ อย่างเงี้ย เล็ก เป็นเกาะที่ค่อนข้างเล็กอยู่ เกาะเนี้ยมันจะมี slime เกิดตลอดเวลา ก็เพื่อนๆก็ไปยืนใกล้ๆแล้วก็รอ slime มันเกิดแล้วก็ฟาดมานะฮะ ใช้ slime สีอะไรก็ได้ทำขึ้นมาก็ได้ binding มา แล้วเราก็มารวมเป็น processor เอามารวมอะไรพวกนี้ craft ไอ้เจ้า controller เสร็จปุ๊บ ให้ craft ไอ้นี่ขึ้นมานะฮะ craft grid ขึ้นมา grid ก็ใช้พวก destruction core อะไรพวกนี้ก็ทำไปทีละอย่างนะฮะ พวกนี้เดี๋ยวมาขออนุญาตข้ามไปนะ แล้วก็พอทำ grid เสร็จแล้ว แนะนำให้ทำเป็น crafting grid ขึ้นมา เพราะว่า grid เฉยๆเนี่ยมันจะใช้ดึงของเข้าออกได้อย่างเดียว แต่ crafting grid เนี่ยมันจะเปิดระบบไอ้นี่ฮะ crafting ตรงนี้ให้ด้วยทำให้เราทำอะไรได้สะดวกขึ้น แล้วเพื่อนๆอยาก advance ขึ้นไปอีกก็ไปทำเป็น pattern grid ทำเป็นอะไรพวกนั้นเพิ่มเติมได้นะ แต่หมาไม่เคยใช้ pattern grid นะ เห็นเพื่อนๆเคยใช้อยู่ก็รู้สึกว่า สะดวกสุดๆอะแล้วก็ ทำไอตัวไอ้นี่ฮะ disk drive ขึ้นมา disk drive disk drive เอมันอยู่ไหนวะเดี๋ยวนะ ทำไมหมาหาไม่เจอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว stop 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 อ่ะเจอละ ไอ้นี่มัน disk manipulator เดี๋ยวdisk drive เฮ้ อ่ะ ทำไมหมาหาไม่เจอเดี๋ยว มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดอะไรขึ้นโอเค โอเค โอเค ได้ได้มา แบบนี้ง่ายกว่า เออ นี่นะฮะ เราก็ทำ disk drive ขึ้นมา disk drive ก็ใช้ Advanced Processor ไปแล้ว1เพชร เอาเป็นว่าตอนนี้เราใช้ไปแล้ว3เพชรนะฮะ แล้วก็ทำไอ้นี่ฮะทำ storage disk ขึ้นมา storage disk จะมีหลายขนาด 1K 4K 16K 64 ช่วงหลังอะหมาแนะนำ64 แต่ช่วงแรกหมาแนะนำทำเป็นแค่ 4K ก่อน ก็ทำไล่ไปทีละขั้นนะฮะ ค่อยๆไล่ไป ค่อยๆไล่ไป ก็พอทำเสร็จปุ๊บวิธีการเรียงนะฮะ controller เป็นปลั๊กไฟก็เอาไปเชื่อมกับสายไฟหมาแนะนำให้จ่ายไฟแยกไปเลยนะเพราะว่ามันกินไฟน้อยเราทำตัวจ่ายแยกไปเลยมันไอ้นี่มันจะแบบไม่ต้องมานั่งกังวลว่าเฮ้ยพลังไฟหมดแล้วเราจะใช้ grid ไม่ได้ controller ตัวจ่ายไฟเสร็จปุ๊บวางแบบ drawer เลยนั่นคือเอาของอย่างอื่นวางต่อกันฮะจะต่อยังไงก็ได้ขอให้มันเรียงติดกันจะเรียงเป็นแนวนอนแนวตั้งแนววงกลมแล้วแต่ตามสะดวกเลย หรือถ้าเกิดว่าไม่ชอบวางต่อกันก็จะติดสายเคเบิลอย่างนี้ก็ได้นะฮะ วางสายเคเบิลแบบลากไปเลย มันก็จะวางเชื่อมต่อกันได้หมด เอวเคาะเกิน เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวมาต้องเคาะมันเกินแน่ อ่ะพอทำ grid เสร็จปุ๊บมันก็จะมีการบอกอันนี้นะฮะก็จะมีพลังไฟขึ้นมาปื๊ดแบบนี้ถ้าเกิดว่าสมมติหมาเคาะไอ้ตัวนี้ออกเนี่ยจะเห็นว่าไอ้ดิสข้างล่างเนี่ยมันจะไม่เชื่อมอยู่แล้วถ้าเรากด controller เนี่ยมันจะไม่ขึ้นแสดงอะไรเลยแต่ถ้าเราวางปุ๊บอ่ะมันก็จะไอ้นี่ฮะมันก็เชื่อมต่อกันก็เปิดไฟให้ทำงานละ หลักๆการเชื่อมต่อก็มีประมาณนี้ฮะจะเห็นได้ว่าเนี่ยแค่3ช่องเนี่ยใช้งานได้แล้วโอ้โหสะดวกสื่อมาก แล้ว ไอ้ดิสอันเนี้ย มันแทนหีบได้กี่ใบเพื่อนๆอาจจะสงสัยเอาเป็นว่าหมาขอตีคำนวณจากสูงสุดเลยแล้วกันนะฮะ 64K drive 64K storage disk เนี่ย หีบคู่ double chest double chest ธรรมดาบ้านๆเลยนะฮะ เดี๋ยวนะหมาหยิบขึ้นมาให้ดูนิดนึง double chest เนี่ย มันมีช่องทั้งหมด9คูณ6แถวแต่ละช่องเก็บได้สูงสุด64เพราะงั้นมันจะได้ประมาณ3 4 5 6 3,400ก็ตีไปดิบๆเลยก็ได้ ให้โบนัสไปด้วยตีไปเป็น 4K แล้วกันนะฮะนั่นหมายถึงว่า ไอ้เจ้า 64K เนี่ย มันคือไอ้นี่ฮะมันคือหีบคู่แบบนี้ วางทั้งหมดประมาณไอ้นี่ฮะ16คู่16คู่ ก็ประมาณห้องประมาณนี้ได้นะ ตอน1 disk drive และเราสามารถเก็บไอ้นี่ฮะ เก็บได้ทั้งหมด8ดิสต่อ1 disk drive นั่นหมายถึงว่าเราจะมีหีบ ไอ้กล่องใบเล็กๆกล่องเดียวเนี่ยมันจะสามารถแทนหีบได้ทั้งหมด100ถ้าหมาจำไม่ผิด128คู่ เยอะปะล่ะ เยอะปะล่ะ128คู่อ่ะ ก็เพื่อนๆก็ลองคำนวณความคุ้มค่าดูแล้วกันนะฮะว่ามันคุ้มขนาดไหนมันคุ้มพอที่จะทำหรือเปล่า แล้ว ไอ้เจ้า grid แต่ละอันเนี่ยมันจะนับแยกกันนะ controller 1อันมันก็จะนับแยกเป็น grid แต่ละอันถ้าเพื่อนๆอยากจะเชื่อม grid แตกต่างกันเข้าด้วยกันเนี่ยมันก็มีวิธีเชื่อมแต่เนี้ย จะใช้ netherite แล้วมันจะค่อนข้างสิ้นเปลืองอยู่เอาเป็นว่า มันทำได้แล้วเดี๋ยวมาจะแนะนำวิธีทำให้แล้วกัน แต่ขอย้อนกลับไปที่ Basic Feature อีกนิดนึง เพราะว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันเป็นระบบเก็บของที่แปลข้อมูลเป็นดิจิตอลให้ระบบมันแล้ว วิธีการใช้งานดึงออกมามันจะ ต่อท่อธรรมดาไม่ได้ฮะ จะใช้ท่อธรรมดาไม่ได้เพราะระบบท่อมันจะไม่รู้ว่าไอ้ข้อมูลข้างในคืออะไร เพื่อนๆจะต้องใช้สายเคเบิลลากออกมา หรือจะ ต่อเข้ากับตัวมันปกติแล้วก็ได้นะ และจะมีของ2อย่างนั่นคือ importer กับ exporter importer เป็นการไอ้นี่ฮะ เป็นการเอาของจากในหีบยัดเข้าไปในระบบ เราก็จะวางไอ้นี่นะฮะ เราก็จะเชื่อมไอ้เจ้า importer เนี่ย กดชิปคลิกจิ้มเข้าไปในหีบที่ต้องการ เนี่ยฮะ แล้วเดี๋ยวหมาจะลองโยนไอเทมเข้าไปดูนะฮะ เอาเป็นว่า เอานี่มาแล้วกัน อ่ะ นี่นะฮะ ก็ยัดปึ๊กเข้าไปจะเห็นว่าจำนวนมันค่อยๆลดลงเรื่อยๆ และตรงนี้มันก็จะค่อยๆเพิ่มเรื่อยๆ ก็คือระบบมันไอ้นี่ฮะ importer มันกำลังดูดของที่อยู่ในหีบทั้งหมดเนี่ยเข้าไปอยู่ใน grid ของมัน แล้วเราจะเอาของออกมายังไงล่ะ กรณีเอาของออกมา จะแอบวุ่นวายกว่ากันนิดนึง เราต้องใช้ exporter แทนฮะ กดชิปคลิกย่อตัวจิ้มใส่หีบเหมือนกัน แต่ว่ามันจะยังไม่ดึงของออกมานะฮะ เพราะว่า ถ้ามันดึงของออกมาเนี่ย มันจะกลายเป็นว่ามันดึงออกมาทั้งหมด ให้เราคลิกขวาใส่ exporter ฮะ มันจะขึ้นฟิลเตอร์ออกมา อันเนี้ยฟิลเตอร์จะแยกเป็น อันนี้มั้ง เอามันไม่มี whitelist โอเค ก็เราอยากดึงอะไรใส่หีบ ที่เราชี้ไปเนี่ย ให้เอานั้นใส่ลงไปตรงนี้ มันจะขึ้นเป็น ghost item แล้วหลังจากนั้นเนี่ย มันจะค่อยๆดึงปึ๊ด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 เข้ามา เนี่ยข้อมูลมันค่อยๆดึงย้ายออกมา มันจะดึงไปจนหมดเลยนะ ย้ำว่าดึงไปจนหมดเลยนะ เพราะงั้นก็ไอ้นี่นะฮะ ใช้งานมันดีๆ ก็เอาไปจิ้มใส่อะไรก็ได้ หรือจะไปดึง import export ใส่อะไรก็ได้ ใช้กับโรงงานก็ได้นะฮะ อย่างเช่นสมมติ หมา หลอมของเสร็จปุ๊บ อยากจะเอาของจากโรงงานที่หลอมเสร็จแล้วเนี่ย เข้า grid ไปเลย หมาก็เอาไอ้นี่ฮะ เอา importer ยัดใส่มันลงไป เนี่ย เอา importer ยัดจึ๊ก แล้วเวลาของทำจากโรงงานเสร็จนะฮะ มันก็จะนี่ มันก็จะยัดเข้า grid ต่อให้เลย เดี๋ยวหมาขอดูนิดนึงว่ามีอะไรที่หมาสามารถทำได้บ้าง เอานี่มาแล้วกัน เอา oak log มาแล้วกันนะฮะ อ๋อต้องตั้ง auto eject ด้วย เดี๋ยว วิตาย eject ลงล่าง โอเค อ่ะ เมื่อกี้ เบลอนิดนึง เอาใหม่ อันนี้นะฮะ เผาปึ๊ด เผาปึ๊ดจะเห็นเนี่ยฮะ มันค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆ แปลว่ามันไอ้นี่ฮะ ถูกส่งเข้า grid ไปแล้ว เนี่ย กึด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  หรือในกรณีเดียวกัน ถ้าเราอยาก export ของออกมาก็ทำได้เหมือนกันนะฮะ แต่ปกติหมาจะไม่ค่อย export ของออกเท่าไหร่ หมาชอบอันนี้มากกว่า หมาชอบที่จะ import เข้ามากกว่า ตรงนี้ก็เป็น basic การใช้งาน import export นะฮะ ต่อมาเราว่ากันด้วยเรื่อง wireless ดีกว่า เมื่อกี้หมาค้างไว้ที่ wireless ใช่ไหมฮะ wireless มันคือยังไง เอาเป็นว่าเมื่อกี้เพื่อนๆจะเห็นว่า grid 2อันนี้ของหมามันเป็นของคนละชนิดกันใช่ไหม เพราะว่า disk drive เนี่ยมันเป็นคนละแบบกัน มันเป็น controller คนละชนิด แต่ถ้าสมมุติว่าไอเนี้ยเป็นฐานบัญชาการใหญ่ของทุกคนในเซิร์ฟเวอร์ มีพวกโรงงานปั๊มแร่มีอะไรทั้งหมดเนี่ย แล้วเราอยากให้ทุกคนใช้ grid ตัวนี้แบบเดียวกัน จะทำยังไง เราก็ใช้ของที่สิ้นเปลืองไฟมากขึ้นนะฮะ นั่นคือ Network Transmitter กับ Network Receiver โดย Transmitter จะเป็นตัวที่เราจะเชื่อมกับ grid หลักที่อยู่ในฐานของเราอย่างเช่นสมมติหมาเชื่อมกับตัวนี้แล้วกัน ก็วางปุ๊กลงไป ข้างในมันจะมี Network Card อยู่ เราสามารถเอา Network Card ไปเชื่อมกันได้ อันเนี้ย Transmitter คือตัวที่ต้องอยู่กับฐานหลักของเรานะฮะ แล้วหลังจากนั้นสมมุติว่าตรงนี้เป็นบ้านของคุณซาต้าแล้วกัน สมมุติตรงนี้เป็นบ้านของคุณซาต้า อยู่ห่างไปสักประมาณ 2,000 บล็อก หมาก็จะเอา Network ไอ้นี่ฮะ Network Receiver วางลงไปแล้วก็ติดตั้งกับ grid ให้เรียบร้อย จากนั้นหมาจะเอา Network Card คลิกขวาใส่ Receiver จึงมันจะบันทึกข้อมูลให้ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่นี่นะฮะ เรายังไม่บันทึกข้อมูล มันจะไม่เขียนอะไรเลยนะฮะ มันจะเขียนไม่เขียนอะไรเลย แต่อันนี้คือลิงก์ข้อมูลแล้วมันก็จะขึ้นว่าลิงก์ไปที่ไหน จากนั้นเราก็เอา Network Card อันเนี้ยกลับมาติดที่ Transmitter จึงใส่ลงไป มันก็จะมีบอกว่าโอเคระยะทางห่างอยู่เท่าไหร่นะ และพลังไฟที่จะกินเนี่ย มันก็จะกินแบบพรูดขึ้นมาเลย หมาไม่แน่ใจยิ่งห่างน่าจะยิ่งห่างน่าจะยิ่งเปลืองมั้ง เสร็จแล้วไอ้ grid 2ตัวนี้จะเชื่อมต่อกันละ โดยที่ Network Receiver จะทำหน้าที่แทน Controller ฮะ คือเป็นตัวจ่ายไฟให้แทน แล้วเนี่ยหมาจะสามารถเปิดใช้งาน grid แบบเดียวกันได้ ในขณะที่ไม่ต้องมานั่งติด disk drive ไม่ต้องมานั่งติดอะไรเลย เราใช้แค่ grid ตัวหนึ่งกับ Network Receiver ตัวหนึ่งก็พอฮะ จบ ใช้งานได้ และถ้าเพื่อนๆจะเชื่อมหลายฐานอย่างเช่นหมาสมมติจะเชื่อมบ้านของคุณบูม บ้านของคุณเซฟอะไรเพิ่มไปอย่างเงี้ย หมาก็ต้องเอาไอ้นี่นะฮะ เอา transmitter มาวางเพิ่ม วางเพิ่ม วางเพิ่ม แล้วก็ไอ้นี่ไปเอา network card อะจิ้มใส่ receiver ของบ้านแต่ละคนฮะ แล้วก็เอามายัดในนี้อีกทีนึง มันก็จะสามารถใช้เชื่อมกันได้หมด ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่เชื่อมกันต่อ controller แยกก็จะต้องทำ disk drive เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอันนะ มันจะเหมาะกับพวกฐานแยกหรืออะไรที่แบบอยากจะเก็บเป็นส่วนตัวมากขึ้นมากกว่านะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกวิธีการใช้งานพื้นฐานของไอตัวนี้นะ ระบบ Wireless แล้วก็ไอตัว Refine Store เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าไอเจ้า Network อ่ะมันใช้เท่าไหร่ <laughs> บอกได้เลยนะฮะ มันใช้ Netherite 1อัน มันใช้ทองอีก 2 แล้วมันใช้ Ender Pearl และไอตัวนี้ก็อีก Transmitter ก็ไม่ได้ต่างกันฮะ Netherite ingot เหมือนกัน ไอตัว Network Card โอเค ถูกหน่อย เพชร1อัน แต่ถามว่าเจ็บไม่แพ้กันไหมก็ไม่แพ้กันเท่าไหร่ฮะ บอกได้เลย แล้วตรงนี้เดี๋ยวมาขอทิ้งท้ายด้วย ของทั้งหมดที่ต้องใช้ในการ craft disk 64K ขึ้นมา 1 แผ่นละกัน ไอ้ดิส 4K 10K 4K ไม่เท่าไหร่หรอก มันใช้น้อย อ่ะ 1K นะฮะ 1K ใช้แค่ซิลิคอน ใช้แค่แก้ว ใช้แค่นี้ได้ละ 1K แล้วก็มาห่อด้วยนี่นะฮะ มาห่อด้วย housing ก็ได้ละ disk drive พร้อมใช้งาน 4K 4K จะต้องใช้ 4K part ซึ่งใช้ 1K part 3 อัน รวมกับ processor แล้ว 16K มันก็ใช้ 4K 3 อัน 64 ก็ใช้ 16 มันจะทวีคูณไปเรื่อยๆ เพราะงั้นหมาสรุปมาให้ละ 64K ใช้ของตามนี้ นี่นะฮะ 64K part จะใช้เหล็ก 36 ทอง 12 แล้วก็ไอ้นี่ฮะ diamond 4 อัน ของที่เหลือจะใช้ตามนี้ฮะ แก้ว 83 ควอส Enriched Iron Quartz 47 Binding 48 ซิลิคอน 156 อัน Redstone 95 ได้ทั้งหมดตามนี้จะทำไอ้นี่ได้ฮะ จะทำไอ้เจ้า Housing ได้ 1 อัน ที่เป็น 64K ก็บอกได้เลยครับว่าเปลือง Nether Quartz มากๆเปลือง Nether Quartz มากๆแต่ว่าคุ้มไหมคุ้ม ก็นะ หีบ 16 ใบอ่ะ เอ้ย หีบ 16 คู่ คุ้มไม่คุ้มหมาคุ้มอ่ะ นั่นแค่แผ่นเดียวนะ และอย่าลืมว่าถ้าหมาทำ 64K ยัดใส่ดิสอันนี้ทั้งหมดเนี่ย 8 อันเนี่ย มันจะได้ทั้งหมด 128 หีบ 128 คู่ โอ้โห พื้นที่ตรงนี้ทั้งพื้นที่ด้วยซ้ำเลยมั้งนั่นน่ะ เหลืออยู่แค่หีบ เหลืออยู่แค่ไอ้บล็อกเนี้ยบล็อกเดียวอะคุ้มจะตายหมาว่า แล้วเราไม่ต้องไปนั่งเปิดหีบหาทีละอันด้วยแบบ เอ๊เดี๋ยวนะ เมื่อกี้หมาเก็บ redstone ไว้ตรงไหน หมาเก็บควอตไว้ไหน หมาเก็บไอ้ดอกไม้ดอกตะกี้ไว้ตรงไหน และไอ้นี่มันอยู่ตรงไหน แม่ฮะ เปิด grid ทีเดียว ถ้าของมันเยอะใช่ไหมพิมพ์ search หาเอาก็ได้ฮะเนี่ย พิมพ์ search หาจบมันฟิลเตอร์ให้ โอ้โห คุ้มสะดวกเสร็จสรรพ เพราะงั้นมันอาจจะต้องทำยากนิดนึง แต่มาแนะนำนะ ทำขึ้นมาดีกว่า แล้วชีวิตเพื่อนๆจะสะดวกสบายมาก โดยเฉพาะ modpack ที่เป็น Kitchen Sink อย่าง Direwolf ที่ของมันเยอะจัดๆเนี่ย การทำ crafting grid มาจะช่วยทำให้เราบริหารพื้นที่อะไรได้ง่ายขึ้น แล้วเราจะไม่ต้องปวดหัวการวิ่งไล่แบบเฮ้ยของตรงนู้นมันอยู่ไหน ของตรงนี้มันอยู่ไหนนะฮะ ก็ลองดูแล้วกัน ลองดูแล้วกัน ใครชอบแบบไหนก็ไอ้นี่นะฮะ เล่นไปแบบนั้นนั่นแหละ หมาก็มาแนะนำตามที่หมาเคยใช้อะนะ ก็ตรงนี้สำหรับการแนะนำระบบ Refine Store พื้นฐานหมาก็แนะนำประมาณนี้แล้วกันนะฮะ อาจจะรวม Advanced เข้าไปอีกนิดนึง แต่ว่าก็ตรงนี้หมาคิดว่าพื้นฐานอยู่นะ มันจะมีพวกอย่างอื่นอย่างเช่น พวก pattern อะไรพวกนี้ถ้าเพื่อนๆอยากลองเล่นก็ไอ้นี่นะลองศึกษาเพิ่มเติมได้เจ้าจิ้งจอกจริงๆก็ใช้อยู่แค่ประมาณนี้แหละใช้เก็บของ <laughs> นะฮะก็ขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะฮะที่วันนี้แวะเวียนเข้ามาดูเจ้าจิ้งจอกกันนะไว้เดี๋ยวรอบหน้าหมาก็จะแนะนำพวกไอ้นี่ละกันนะฮะ modpack กับระบบอะไรอย่างอื่นเพิ่มเติมให้ตอนนี้เราก็แนะนำระบบคูณแร่ระบบเก็บของให้แล้วเพราะงั้นรอบหน้าก็จะน่าจะเป็นระบบอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับไอ้2อย่างนี้บ้างแล้วนะฮะก็ไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะเดี๋ยววันนี้เจ้าจิ้งจอกก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่